ขุยขุยฉุยตกปุ้ยกุยคืออะไรทำไมถึงห้ามสระผมในวันตรุษจีนและอั่งเปาทำไมถึงมีซองสีแดง ชินเยียนหาว我ชื่อจ๋าได้แค่นี้ไม่ต้องบอกให้พูดมากกว่านี้แค่นี้ก็ท่องแทบตายนะคะสวัสดีปีใหม่ชาวจีนทุกคนนะคะวันนี้อาจจะแบบดูแบบอุ๊ยแปลกตาพี่จ๋าทำอะไรอะ่ะเหมือนแบบเป็น วี เจ เลยก็เนี่ยค่ะยืนพูดกับกล้องนะคะแล้วก็จะทำคลิปแบบที่ว่ารวบรวมความรู้นะคะมาให้ทุกคนได้รู้กันเลยเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะคะซึ่งรู้วันนี้ก็ยังไม่สายค่ะวันนี้ค่ะใกล้ตรุษจีนแล้วจ๋าเลยเอาความรู้ที่เกี่ยวกับตรุษจีนมาฝากกันเริ่มค่ะเกร็ดความรู้สิบข้อเกี่ยวกับตรุษจีนข้อที่หนึ่งนะคะที่มาของวันตรุษจีนค่ะวันตรุษจีนนะคะก็เปรียบเสมือนวันขึ้นปีใหม่ของชาวตะวันตกนะคะก็จะเป็นเทศกาลการฉลองฤดูใบไม้ผลิที่กำลังเข้ามาของชาวจีนนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะที่เมืองจีนก็จะอากาศหนาวหิมะปกคลุมก็ไม่สามารถที่จะปลูกหรือว่าทำการเกษตรได้พอเข้าฤดูใบไม้ผลิค่ะอากาศก็จะอบอุ่นนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำการเกษตรได้นะคะมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะชาวจีนเขาเลยถือโอกาสเฉลิมฉลองนะคะสิบห้าวันไปเลยค่ะสำหรับวันตรุษจีนนั่นเองข้อสองค่ะทำไมอั่งเปาถึงเป็นซองสีแดงอันนี้ตรงตัวเลยนะคะเพราะว่าอั่งเปาแปลว่าซองแดงนั่นเองค่ะข้อสามนะคะข้อห้ามที่จะไม่ทำในวันตรุษจีนค่ะอย่างแรกเลยนะคะอย่าร้องไห้ค่ะเพราะว่าการร้องไห้ในวันตรุษจีนหรือว่าวันขึ้นปีใหม่เนี่ยเหมือนกับว่าเราจะต้องเสียใจไปตลอดปีเลยนะคะต่อมาค่ะห้ามทำความสะอาดบ้านนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะปัดเอาโชคดีของเราออกไปเช่นเดียวกับว่าวันตรุษจีนเนี่ยเขาก็จะไม่สระผมกันนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะสระหรือว่าจะชะล้างความโชคดีออกไปเช่นกันค่ะและนอกจากจะไม่สระแล้วนะคะเขายังจะไม่ใช้ของมีคมอย่างเช่นกรรไกรหรือว่าไม่ตัดผมด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนกับเป็นการตัดโชคดีของเราออกไปเช่นกันค่ะข้อสี่ค่ะเรามีของไหว้ในวันตรุษจีนนะคะเคยรู้ไหมคะว่าความหมายของอาหารแต่ละอย่างอ่ะคืออะไรกันบ้างเริ่มจากไก่แทนความสง่างามความก้าวหน้าแล้วก็เกียรติยศเป็ดจะแทนความบริสุทธิ์และความสามารถที่หลากหลายปลาเนี่ยจะแทนความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เหลือกินเหลือใช้ค่ะเช่นกันนะคะหมูจะแทนความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีกินมีใช้ตลอดปีค่ะเป๋าฮื้อจะช่วยห่อความมั่งคั่งให้เหลือกินเหลือใช้ปูค่ะจะแทนการสอบได้ตำแหน่งที่ดีสาหร่ายดำนะคะแทนความร่ำรวยค่ะตับนะคะคืออำนาจวาสนาค่ะบะหมี่ยาวหรือว่าหมี่ซั่วนะคะคือการมีอายุยืนยาวค่ะอันนี้นะคะเขาจะไม่นิยมให้ตัดกันด้วยค่ะมีของคาวแล้วก็มีของหวานค่ะมาดูข้อห้ากันบ้างนะคะความหมายของขนมหวานมีอะไรกันบ้างขนมเทียนคือความหวานชื่นราบรื่นค่ะขนมเข่งเป็นความหวานชื่นอันสมบูรณ์ขนมถ้วยฟูนะคะก็ตามชื่อเลยค่ะจะเป็นความรุ่งเรืองแล้วก็เฟื่องฟูค่ะถ้าเป็นซาลาเปาหมั่นโถนะคะจะเป็นการห่อโชคห่อลาภค่ะ เกร็ดความรู้ข้อต่อไปนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวจีนค่ะ รู้ไหมคะว่าชาวจีนเนี่ยเขามีสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกมาตั้งแต่สมัยโบราณเลย มีอยู่ สี่ อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือกระดาษค่ะ อย่างที่สองนะคะ เข็มทิศค่ะ อย่างที่สามนะคะ การพิมพ์ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือดินปืนค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับการจุดประทัดนะคะ รู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงจุดประทัดกันค่ะ สมัยก่อนนะคะ เขาเชื่อว่ามีสัตว์ประหลาดที่รูปร่างคล้ายสิงโตเนี่ยออกมาทำลายชาวบ้านนะคะ แล้วก็มีเทพเจ้ามาช่วยชาวบ้านโดยการจุดปล้องไม้ไผ่นะคะ แล้วก็มีเสียงดังนะคะทำให้ไล่สัตว์ประหลาดไปได้สัตว์ประหลาดเนี่ยก็กลัวนะคะ แล้วก็กลัวสีแดงด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาของการจุดประทัดเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนั่นเองค่ะ ข้อแปดแล้วนะคะ เรามาถึงเรื่องงานแต่งงานกันบ้างค่ะ รู้ไหมคะว่าเวลาที่เจ้าสาวจะต้องเดินทางไปบ้านเจ้าบ่าวเนี่ยนะคะ ใครจะเป็นคนคอยถือตะเกียงเพื่อพาเจ้าสาวไปยังบ้านเจ้าบ่าวอย่างปลอดภัยคำตอบคือน้องชายของเจ้าสาวค่ะ เพราะว่าเขาถือเคล็ดนะคะว่าจะให้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยนะคะ มีผู้สืบสกุลเป็นผู้ชายนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีน้องชายนะคะ ให้หาญาติที่เป็นผู้ชายได้ค่ะข้อเก้านะคะสำหรับงานแต่งงานชาวจีนเนี่ยเขาไม่นิยมใช้ดอกคาร์เนชั่นสีขาวนะคะ เพราะว่าดอกคาร์เนชั่นสีขาวเนี่ยใช้ในพิธีศพค่ะ อันนี้คือข้อที่สิบนะคะขุยขุยฉุยตกปุ้ยกุยคือคำที่เราจะต้องพูดนะคะ เมื่อเราล้างจานในวันตรุษจีนแล้วเผลอทำจานตกลงไปอุ้ยแตกขุยขุยฉุยตกปุ้ยกุยแปลว่ากระเบื้องจานชามเปิดปากแล้ว เราจะรวยกันใหญ่ อย่าลืมพูดนะคะขุยขุยฉุย แค่นี้